สวัสดีครับ เรียนออนไลน์สไตล์ครูเขมนะครับ กลับกันมาอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับเราจะได้เรียนในรายวิชาดนตรี นะครับ ซึ่งในสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับ การเรียนดนตรีก็อาจจะเป็นเรื่องที่ยุ่งยากสำหรับ นักเรียนทั้งประเทศนะครับ แต่ว่า เรียนออนไลน์สไตล์ครูเขมนะครับ พยายามหาเทคนิควิธีการให้กับนักเรียนนะครับ การสอนดนตรีแบบง่ายๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับจะเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องดนตรีนะครับสากลนะครับ ซึ่งวันนี้คุณครูได้ยกตัวอย่างเครื่องดนตรีหนึ่งชนิดนะครับนักเรียนคุ้นเคยและก็เห็นกันเป็นอย่างดีนะครับ เครื่องดนตรีชนิดนี้มีชื่อว่าเครื่องดนตรีเปียโนนะครับหลายคนทราบนะครับและหลายคนก็อาจจะยังไม่ทราบว่ามันมีต้นกำเนิดมาจากอะไรวันนี้คุณครูมีเกร็ดความรู้เล็กๆมาฝากนักเรียนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย ครับและเครื่องดนตรีที่มีชื่อว่าเปียโนนะครับก็เป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องสายนะครับมีต้นกำเนิดจากออร์แกน นะครับแล้วก็จะมีลักษณะที่คล้ายกัน แต่ว่ามีความแตกต่างกันในด้านการทำงานนะครับ เพราะว่าเปียโนเนี่ยหลักการทำงานของเขาคือการเคาะเรากดแล้วจะมีการเคาะสายนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เลยได้ชื่อว่าเป็นเครื่องดนตรีประเภทที่เป็นเครื่องสาย นะครับ โดยเปียโนนะครับอาศัยหลักการก็คือการ เคาะสายเพื่อให้เกิดเสียง นะครับ ภายในตัวเปียโนใหญ่ ๆ ที่เราเห็นนะครับ มันจะมีสายต่างๆที่อยู่ข้างในนะครับเมื่อนะไอตัว กดมันจะไปเด้งรับนะครับ แล้วก็จะไปทำให้เกิดเสียงนะครับ ผ่านการเคาะสายนะครับผม ซึ่งวิวัฒนาการของเปียโนนะครับ มันก็จะเริ่มมาจาก ที่มันก็ที่คุณครูบอกเมื่อกี้นะครับออร์แกนนะครับเดี๋ยวดูตามภาพเลยนะครับ มันจะเกิดจากออร์แกนนะครับ แล้วก็ไป คลาวิคอร์ดนะครับ หลังจากคลาวิคอร์ดนะครับก็จะเป็นฮาร์ปซิคอร์ดนะครับ แล้วก็มาเป็นเครื่องดนตรีที่มีชื่อว่าเปียโนในปัจจุบันนะครับ ซึ่งประดิษฐ์โดยนะครับคริสโตเฟอร์โฟรี นะครับในปี 1731 นะครับเครื่องดนตรีชนิดนี้นะครับมีความเป็นมาอย่างยาวนานนะครับ ถูกใช้กันในวงดนตรีต่างๆนะครับ ตั้งแต่วง เล็กสุดก็คือตัวเขาเองนะครับเล่นเดี่ยวนะครับ เล่นคู่นะครับเป็น duet นะครับ เป็นวงออเคสตรา นะครับ เป็น chamber music นะครับ แล้วก็ไล่ไปจนถึงวงต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวง shadow หรือว่าเป็นวง string combo นะครับในปัจจุบันที่เราเห็นนะครับก็เปียโนมีการวิวัฒนาการมาอย่างยาวนานนะครับสำหรับเครื่องดนตรีเปียโนนะครับก็ลักษณะการเล่นของเขานะครับเขาสามารถเล่น เมโลดี้นะครับหรือทำนองได้แล้วก็สามารถเล่นตัวที่เรียกว่าเป็นการควบคุมจังหวะได้นะครับในหนึ่งเครื่องสามารถเล่นได้หลากหลายมากนะครับซึ่งลักษณะของเปียโนนะครับก็ที่เราเห็นนะครับก็จะมี ลิ่มขาวและลิ่มดำ นะครับเพื่อบ่งบอกโน้ตดนตรี นะครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเครื่องดนตรีที่เป็นมีชื่อว่าเปียโนเนี่ยถึงมีขนาดยาวแล้วก็มีแค่ลิ่มดำและก็ลิ่มสีขาวนะครับเนื่องจากว่าจริงๆแล้ว ลิ่มดำและลิ่มสีขาวเนี่ยเป็นโน้ตเฉพาะตัวนะครับจากโดนะครับหรือ C จาก C ถึง C นะครับก็จะครบ1รอบ อย่างเงี้ยครับมันจะต่อไปเรื่อยๆจากเสียงต่ำเสียงต่ำนะครับบันไดรอบที่1นะครับรอบที่2รอบที่3จน แล้วแต่เลยนะครับว่าเครื่องเปียโนในชุดนั้นจะมีทั้งหมดกี่ชุดนะครับซึ่ง เราสามารถหาโน้ตตัวแรกได้นะครับนักเรียนมองเห็นถึงโน้ต ลิ่มสีดำนะครับมันจะมี2กับ3สลับกันนะครับถ้าเราอยากรู้ว่าโน้ตตัว C อยู่ตรงไหนนะครับให้เราดูที่ลิ่มโน้ต สีดำนะครับ2ตัวนะครับเรานับตัวแรกนะครับแล้วถอยลงมานะครับด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นโน้ตตัวโดนะครับเริ่มต้นนะครับฉะนั้นการเล่นเปียโนก็ไม่ได้ยากแต่จำเป็นต้องฝึกนะครับแล้วก็เรียนรู้หลักการของมัน ฝึกการฟังเสียงนะครับฝึกการใช้นิ้วนะครับแล้วก็ฝึกการอ่านโน้ตนี่คือหลักการในการเรียนดนตรี มาตรฐานนะครับ